บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมน้องเหมียวถึงไม่สุ่ม ตู้อาวุธ งั้นเรามาฟังเหตุผลของน้องกันนะครับ
ที่เหมียวไม่อยากสุ่มตู้ ที่เหมียวไม่อยากสุ่มตู้อาวุธมันเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคอลเลกชันของเหมียวมันจะเพี้ยนเอาเออเพราะว่าบางทีอะมันมีอาวุธมันมีอาวุธบางชิ้นที่มันมีเฉพาะในตู้อาวุธเท่านั้นแล้วมันไม่มีในตู้ถาวรด้วยคือเหมียวอยากจะให้มันครอบคลุมว่า ถ้าเราสุ่มตู้ ถาวรแล้วมันออกอาวุธเฉพาะอันที่เหมียวสามารถหาได้ในตู้ถาวรได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าไงเออเพราะว่าไอ้อันเนี้ยกว่าเหมียวแบบคือเหมียวตั้งใจจะให้มันได้ครบขันห้าด้วยไงเพราะฉะนั้นอ่ะ มันมันจะมีแค่กรณีแค่อาวุธบางชิ้นเท่านั้นที่เหมียวจะได้ขัดห้ามันจะมาจากแค่ตู้ถาวรแล้วก็ได้มาจาก เอ่อตู้ตัวละครเท่านั้นอ่าประมาณนี้แหละอันนี้เป็นเหตุผลที่เหมียวไม่อยากจะสุ่มนะแล้วแบบ เอ่อตู้อาวุธเนี่ยมันเป็นตู้ที่เกลือเกลืออยู่แล้วเนาะมันมันเป็นตู้ที่มันเกลืออยู่แล้วด้วยไงอ่านั่นแหละ ทีเนี้ยแล้วแบบคือ แล้วแล้วเหมียวไปสายฟรีแล้วเพชรมันน้อยอยู่แล้วด้วยเนี่ยเหมียวก็ไปเสี่ยงกับกับกับตู้ ตัวละครจะดีกว่าอ่า เหมียวสุ่ม ไดโอน่ากับโรซาเลียได้จากตู้นี่ใช่ไหม ได้ได้จากตู้ถาวรใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะ แล้วตู้ถาวรมันออกอะไร นะ มันออกสักไอ้มันเอ้ยไม่ใช่สักคิวิชิว มันมันต้องไปไล่ดูประวัติเหมียวจำไม่ได้แล้วอ่ะเออ นะ คือเหมียวสุ่มแบบไม่ไม่ตู้ไม่ตู้ตัวตัวละครก็ก็ตู้ถาวรนี่แหละ ได้ได้อาวุธที่มันโชว์อยู่หน้าตู้อาวุธด้วย ได้ทั้ง Sacrificial แล้วก็ได้ทั้ง เฟลเนียสนะนามใหญ่เฟลเนียสเออ นี่นี่มันมันจะเป็นอะไรที่หายมากเลยนะถ้าเหมียวสุ่มตู้ถาวรแล้วได้หอกเจ็ดแล้วได้หอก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 เจ็ดแล้วแบบมันมันออกทองเร็วถ้ามันออกทองเร็วแล้วได้หอกเจ็ดแล้วได้เสียวตู้นี้นี่คือจะเป็นคลิปคลิปที่สุดยอดมากเลยนะแต่แต่แต่ไม่เป็นไรถือว่าการสุ่มในครั้งนี้มันถือว่าคุ้มมากแล้ว คุ้มแบบคุ้มจัดๆเลย ไม่เสียแรงจริงๆ